คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ก็อยู่กับสาวถ้ำนะครับท่านผู้ชมแอมเบด357 นะครับท่านผู้ชม โปรโมชั่นสมัครสมาชิกใหม่นะครับ ฝาก 100 รับเพิ่มนะครับ 120 นะครับ แนะนำเพื่อนรับ 10% ของยอดฝากของเพื่อนเลยนะท่านผู้ชม กดไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยซื้อ ลงเองมาก่อนไหมไม้แรกลุยไปเลยนะครับท่านผู้ชม เอาสักหน่อยแล้วกัน ต่อไหมเป็นเขียวนะครับ 13 โอ้โหตัวถ้าแถวหน้านี่มันมาปุ๊บนะ 2 3 ไปเป็นวายแล้วนั่นน่ะ ได้คิวนะครับ ต่อด้วยเขียว1ไหม มาไหมครับ เขียว1 A แถว2อะ ยังไม่ใช่คูณ16แล้วนะท่านผู้ชม 6 6 เปิด 5 เปิดครับ A 1 3 เปิดว่าไง อย่าเพิ่งเงียบโอเค รอดท่านผู้ชมไม้เดียวรอดเฉย ย้ำไปอีกทีไหมกดลงมาเองทีเถอะ10ป่ะแถว3ได้อยู่นะ สวย ไปครับ หมาย2ย้ำไปอีกที สวย 11ว่าไง สวยงาม ติดตามมาเป็นเคแถวหนึ่งอีกทีไหมลูก ไม่ได้นะ6เปิดท่านผู้ชม สองทีครับ ยัง เงียบ เขียวมา ยังไม่รอดท่านผู้ชมอ่ะแค่นี้ก่อนแล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ